นั่งรอกินข้าว ไปนั่งเลยเมื่อกี้นะ เดี๋ยวแม่ เมื่อกี้มันนั่งเรียงกันน่ารักไปมานี่ไปนั่งไปนั่งไปนั่งดี
มาสมหญิงอ่ะ
ไปนั่งนั่งก่อน นั่งเร็ว ไปนั่ง
<laughs>
นั่งลง
ตัวนี้ไหมนะ
เออไง นั่งรอกินข้าว
เรากินข้าวเหรออ่ะ
นั่งรอกินข้าว นั่งรอกิน โอ้ยตัวนี้ไม่เข้าบทเลยจริงๆมัน อย่าไปกวนคนอื่นมันนี่
สมหญิง พี่วาย มองกล้อง
หาไปกวนเขาเออนี่ สามตัว รอกินข้าว รอกินข้าว ไม่ได้หรอก อันเนี้ย พี่หญิงครับ พี่หญิง จับพุงสิมันนี่ มันมาเบียดอะไรทางนี้มัน ใจเย็นค่อยๆกิน มันนี่ ปับ เหมือนไม่ได้กินข้าวทั้งวันนะมันนี่ ค่อยๆกินค่อยๆกิน โอ้ เกินเขียวเขียวด้วย
ถือกล้องไม่ต้อง ไม่ต้องถือ เผื่อมีช็อตเด็ด